บุกมากลางดึกมีอะไร ใคร เสียงดังสนั่น ใครมา โอ้ ใคร หลับแล้วเหนื่อยเว้ย อะไรอะ นอนแล้วเหนื่อยเพลีย อะไร โอ้ คุณเดบ่ โอ้ ขอบคุณมากเลย
ครับ
โอ้ กิน
กินแล้วก็นอน
เหรอ นอนแล้วก็กิน
โอ้ นอนไวเนาะ
เหนื่อยดิ เอาจริงเอาจังเหมือนกันนี่นะ เออ ไหนไปไหน
พี่นายไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เพลียๆ
เหรอ เนาะ โดนเมียด่าเปล่า
ไม่ ไม่ ไม่
เครียดเมียเปล่า
โลกส่วนตัวของแกแล้ว
เออ ความสุขแก มากินข้าวอ่ะ กินข้าว
มาแล้ว
เอ้ย
ไม่กินข้าวพี่
อ่ะ กินแล้ว
โอ้ กินก่อนแม่ ก่อนยายอีก
เออ กินก่อนยายแล้ว กิน ใครมาก่อนกินก่อน
โฮซาโฮซือ
เออ ไม่ได้รอกันนะ
เลย แกงเห็ดก็ไม่ทันเมื่อกี้นี่
ครับ
เห็ด
โอ้ ยูยี่ไม่ไปหลายวันแล้ว อ้วนเลยเนาะ
เออ ยูยี่ เป็นไง ไม่สบายเหรอ เป็นไง ไม่สบาย เอฟซี
อยู่เมื่อกี้ ฮะ ไม่ได้มาด้วย
เพลียๆ ดู
เหรอ
ได้อาหารอะไรเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวนี้ลูกกินอาหารยัง
แกงส้มกับคั่วกลิ้งครับ
เหรอ
เหรอ
ครับ
แกงส้มคั่วกลิ้ง
น้องไอซ์โชว์ฝีมือ
เอา เมื่อคืนนี้ เมื่อเช้าเนาะ เขาฝากอะไรมาลูก
อะไร รู้ ไอ้เรื่องก็ใต้ๆ เนาะ ของ
เครื่องแกงครับ
เครื่องแกงใต้ครับ จะมีเครื่องแกงส้มแล้วก็เครื่องแกงพริก
อ๋อ
อาหารไทย อาหารไทย
ครับผม เอาไว้แกงไว้อะไร
สงสัยแม่เฮ็ดบ่เป็นดอก ตำเบิ่ง
เออ ก็เนาะ มี
สงสัยคุณเด ไม่พ้นคุณเดกับน้องไอซ์แหละ
ให้น้องเดทำทำกิน โอเคครับ
จ้า จ้า จ้า
ฝากขอบคุณขอบใจเดนขึ้นด้วยนะครับผม
ครับผม
ขอบใจนะ
หนึ่งของแงมหาเห็ดเลย
จ้า
เพราะว่าพาไปหาเห็ดแต่เช้าพรุ่งนี้ โอ้ ตายเลย
เนาะ
โอ้
ไปหาเห็ดเหรอ
เออ ผมอุกอังเลย
หายใจเป็นเห็ดนะคุณเดเนาะ
พี่บ่าวโดนจองตัว
เออ ครับผม
พรุ่งนี้ต้องพาพี่แดไปหาเห็ดนะ
เออ
ผมเริ่มเหนื่อยใจแทน
ทำงานเหรอ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่แน่ใจว่ามีปูน
โอ้ เขาจะหยุดงานหรือเปล่าเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงครับ
ปูนเพิ่นหยุดงานครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
โอเค
ใส่กางเกงยีนนอนเหรอ
ใช่ดิ ไม่ลองของใหม่ของหม้อการเช้าเนี่ย
โอ้ ใส่ของใหม่นอนเลย
ใส่ยีนนอนแน่นอนจริง
เออ ของใหม่
ไม่ มันไม่มีใส่ มันไม่มีที่ใส่ มันซัก ไม่ซักสักตัวเลย
ใส่นอนทำไม วิ่งนอนคนเดียวอยู่
โอ้ย ก็ถอด ที่มันก็ถอด
โอเคครับผม
เออ
ครับ
โอเคครับ ขอบใจมาก ขอบคุณมากนะครับผม
ครับผม
ครับ เดี๋ยวว่าไม่ไปเล่น ไม่ไป หลับก่อนเหนื่อย
ครับ
พรุ่งนี้ ฮะ ผมไม่ไหวเหนื่อยนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน ครับผมครับ ครับผม ก็เด้งขึ้นมาฝากของหวานนะพี่นะ บอกว่าทำของหวานนะ เราชิมก่อน ชิมของเดย์ก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า เห็นบ่นว่าจะกินของหวานแต่เที่ยง พอเย็นมาก็ทำจริง เอฟซี เดี๋ยวชิมก่อนว่าอร่อยหรือเปล่านะครับผม เอฟซี นะ เขาว่าอะไรเนี่ย เขาว่าถั่วเหลือง เดี๋ยวก่อน ตาฮะ เก่ง ถ่ายรูปเลย เล็กอ่ะ นี่ถ่ายรูปมันมีถ่ายต้องอ่ะ เดี๋ยวนะ เป็นครับ เป็น เทก่อน โอ้ ดูน่าจะอร่อยนะ น่าจะอร่อยอยู่หรอก ดูท่าทางแล้วนะครับผม ถั่วเหลือง มะพร้าว โอ้ ครับผม เดี๋ยวช้อนก่อน ช้อน ช้อนวางพื้นเนี่ย โอ้ คำใหญ่เกิน
อย่าชิมคำ
มันดี อร่อย
หอมดีเนาะ
หอม หอมดี เอาไว้ช้อนได้ ช้อน สมัยก่อน คาบช้อนผมเลย
ได้ไม่เพียว
นะ เนี่ย เออ
โอ้ย
หอม หอมดี หอมดี อร่อยดี มันดี หอมดี กวนถั่วเหลือง แล้วเออ อร่อยนี่
สร้างสรรค์เมนูเนาะ เด็กสามตัวนี่แม่ขยันจังเลย
มันดี หอมดี พอยัง มีตาทั้งลูกเลย มีตาข้างบนนี่นะ นี่ พอยัง ฮะ
โอ้ย จะกินหรอเลยนะ
อ่ะ กินสบายนะ
กินก็กินอีก ใส่เดียว
เอา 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 นี่ ครับผม ก็เรียบร้อยครับ ของหวานนะครับ อร่อย ถั่วเหลืองใส่มะพร้าวอ่อนนะครับผม
สร้างสรรค์เมนูเนาะ
เดกึม
คุณเดกึม โอ้ อร่อย
ครับ สวัสดีครับ